แล้วนอนกันยังไงเนาะ
ที่นอนอยู่
ไป มาเอาข้าวสารมาก่อน มาเป็น เนี่ยนี่เหรอแล้วก็นอนตรงนี้แหละ เออดีทีวีมีไหมติดไหม
มีแต่ไม่มี
ใช่แต่ แล้วก็ไม่ไผ่
อาจารย์ออกมาหน่อย
เออ
ลองดูกับข้าวเด็กหน่อยจ้ะ
ไม่ยอมนั่นแหละ
เนี่ย
นั่งเลยเนาะ
เออ
รับจ้าง
คืนก็ไม่
ร่วมกันมาพอได้ทราบข่าวก็นำเครื่องอุปโภคบริโภค
บางทีก็ไม่เอาเบรกไม่มี